วันนี้นะคะเราก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้านไส้กรอกอีสานนะคะ เป็นไส้กรอกหมูแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ อยู่ตรงหน้า บิ๊กซีมินิบิ๊กซีนะคะตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ น้องเบนซ์สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
อันนี้มาขายทุกวันไหมคะเนี่ย
มาทุกวันค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ขาย5 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
เป็นยังไงบ้างขายดีไหม
ชอบพอได้อยู่ค่ะ วันละ2,000ได้อยู่จ้ะ
ช่วงนี้มีโควิดก็ยังขายได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะคนไม่ค่อยเยอะนานมาซื้อทีค่ะ
ถือว่า ค่ะ แต่ก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นไส้กรอกที่ทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำเอง
อยากจะบอกทุกคนว่าอร่อยนะคะ อยากให้ลองมาชิมนะคะ
ค่ะ
อันนี้มีเคล็ดลับยังไงคะถึงทำได้อร่อยแบบนี้
เคล็ดลับเหรอ
<laughs> ก็คือพ่อเป็นคนทำเนาะ
<laughs> สูตร ใช่ค่ะ
อันนี้เบนซ์กับน้องสาวก็มาขาย
มาขายช่วยพ่อ
ช่วยพ่อ โอ้ยเนี่ยนะคะก็ มาอุดหนุนได้นะคะ มาขายทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีด้านหลังก็จะเป็นปลาหมึกย่างด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีเป็นไส้กรอกอีสานแล้วก็ปลาหมึกย่างนะคะ อร่อยแน่นอนนะคะ อันนี้ชิมแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ
ค่ะ
อร่อยจริงถึงบอกว่าอร่อยนะคะ อันนี้ขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
<laughs> ลูกละ2 บาทจ้า
ลูกละ2 บาทนะคะ
มีสองแบบมีแบบเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวนะคะแล้วแต่คุณผู้ชมนะคะว่าจะเลือกกินแบบไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
บางคนอาจจะชอบกินแบบเปรี้ยว บางคนอาจจะชอบกินแบบไม่เปรี้ยวนะคะ ก็ลอง มาชิมดูนะคะ มาอุดหนุนน้องนะคะ เนี่ยนะคะ ขยันมากเลย
มาช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะร้านอยู่หน้าบิ๊กซีมินิท่าตูมค่ะ ร้านไส้กรอกอีสานลูกละ2 บาทค่ะ ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมานะคะ แถวนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ พิกัดนะคะ ตั้งอยู่ตรงมินิบิ๊กซีนะคะ ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ขายดีขายหมดทุกวันนะคะเบนซ์ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ